สวัสดีค่ะ แอนนะคะ เป็นเจ้าของเพจขายเซรั่มณัชชาปีกส่ง by เจแอนนะคะ วันนี้แอนก็มีเทคนิคหรือว่าทริคดีๆในการดูแลผิวสำหรับคนที่เป็นสิวง่ายนะคะ มีทริคอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เทคนิคแรกของเราก็คือให้แปรงฟันก่อนที่จะล้างหน้าค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เวลาเราแปรงฟันเสร็จแล้วบ้วนปากเนี่ยค่ะ มันจะมีพวกคราบยาสีฟันเนี่ยเปื้อนบริเวณตรงคาง เราอาจจะล้างสิ่งสกปรกเนี่ยค่ะออกไม่หมดแล้วทำให้เกิดเป็นสิวได้ ดังนั้นเมื่อเราแปรงฟันเสร็จแล้วเราไปล้างหน้านะคะ การล้างหน้าก็จะทำให้ชะล้างสิ่งสกปรกที่เราล้างออกไม่หมดหรือเช็ดออกไม่หมดเนี่ยค่ะ ออกไปด้วย ก็จะทำให้ลดการเกิดสิวบริเวณตรงคาง แล้วก็รอบปากของเราได้ค่ะ สำหรับเทคนิคข้อที่2นะคะ นั่นก็คือการใช้น้ำธรรมดาในการล้างหน้าแทนการใช้น้ำอุ่นนะคะ เพราะว่าถ้าเราล้างหน้าด้วยน้ำอุ่นเนี่ยจะทำให้ผิวเราแห้งนะคะ แล้วก็เกิดการระคายเคืองของผิวทำให้เกิดสิวได้นั่นเองค่ะ สำหรับเทคนิคข้อที่3นะคะ นั่นก็คือการแยกผ้าเช็ดตัวออกจากผ้าเช็ดหน้านั่นเองค่ะ เพราะว่าการที่เราเอาผ้าเช็ดตัวเนี่ยมาเช็ดหน้า มันอาจจะมีพวกเชื้อโรคหรือว่าแบคทีเรียเนี่ยค่ะ อยู่ในผ้าเช็ดตัวมานานแล้วเนาะ เพราะว่าบางคนก็ไม่ได้ซักผ้าเช็ดตัวบ่อยเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดสิวได้ง่าย การที่เราแยกผ้าเช็ดตัวกับผ้าเช็ดหน้าคนละผืน มันก็จะทำให้หน้าของเราลดการสัมผัสเชื้อโรคนั่นเองค่ะ สำหรับข้อที่4นะคะ ก็คือการไม่สัมผัสหน้าในระหว่างวันค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเชื้อโรคเนี่ยที่อยู่ในมือเราเนี่ยมันเยอะขนาดไหนถึงแม้เราจะล้างมือแล้วก็ตาม แต่ว่าระหว่างวันเนี่ยเราก็ต้องเจอมลภาวะเนี่ยค่ะ อยู่บริเวณหน้าอยู่แล้ว ถึงมือเราจะสะอาด แต่ว่าหน้าเราก็อาจจะมีเชื้อโรค ดังนั้นการไม่สัมผัสหน้าระหว่างวันดีที่สุดแล้วค่ะ สำหรับข้อที่5นะคะ ก็คือการไม่แคะแกะเกาสิวนั่นเอง เพราะว่ายิ่งแคะยิ่งแกะยิ่งทำให้สิวอักเสบ และทำให้การหายของสิวนั้นช้านั่นเองค่ะ หรือว่าถ้าเราเป็นสิวอุดตันค่อนข้างเยอะ แนะนำให้เข้าคลินิกเพื่อที่ว่าจะให้ ผู้ที่เชี่ยวชาญเนี่ยช่วยดูสิวแล้วก็กดสิวให้เรานั่นเองจะได้ปลอดภัยแล้วก็สะอาดไม่เกิดสิวซ้ำซ้อนด้วยนะคะ มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือข้อที่6ของเราก็คือการที่เลี่ยงอาหารหวานค่ะ เพราะว่ารสชาติที่หวานเนี่ยมันจะทำให้ผิวหนังของเราอักเสบ แล้วก็ทำให้เกิดสิวได้ง่ายนะคะ และที่ร้ายไปกว่านั้นก็คือน้ำตาลเนี่ยค่ะ เป็นอาหารของแบคทีเรีย ซึ่งแบคทีเรียเป็นตัวที่ก่อให้เกิดสิวนั่นเองค่ะ ยิ่งกินหวานมากสิวก็จะยิ่งขึ้นเยอะ แล้วก็ยิ่งอักเสบนั่นเอง ดังนั้นถ้าคนไหนที่เป็นสิวเยอะๆ แนะนำให้ลองเลี่ยงของหวานหรืองดไปเลยก็ได้ค่ะ มันจะทำให้สิวของเรานะคะ เกิดน้อยลงแล้วก็ลดอาการอักเสบของสิวได้มากขึ้นด้วยค่ะ สำหรับเทคนิคดีๆในการดูแลผิวหน้าของคลิปนี้ก็หมดลงแล้วนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ